วันนี้ก็แวะมาที่ ค่ายบางระจัน จะมีตลาดนัด ที่เขา ไว้เป็นอาหารที่สำหรับ คนที่เข้ามาชม ดูทัศนะของค่ายบางระจัน นี่ก็ มาจังหวะมาเช้าตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีคนถือว่ากำลังดี เดี๋ยวอีกหน่อยก็คนก็จะมากันเยอะแยะเพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์วันหยุด ก็จะมี นักท่องเที่ยวหรืออะไรมา วันนี้จะมาอุดหนุน น้ำพริก ปลาร้าสับ ของค่ายบางระจัน แต่ตอนนี้วันนี้เขาหยุดไปงานบวช ก็ เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับ สาธุขอจบบรรยายไว้เพียงแค่นี้ก่อนสาธุจ้ะ พอดีโยมก็ถวายน้ำปานะมาให้ฉันน้ำสับปะรด สาธุ